กินไปครบ1 เดือนก็รู้สึกก็ยังไม่ครบดีค่ะรู้สึกดีก็ตัดสินใจสั่งมาอีก2 กล่องค่ะ
อืม
ขณะเนี้ย กินไปได้1 เดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไป1 เดือนแล้วก็สั่งใหม่
แล้วก็สั่งใหม่แล้วก็กินครบ3 เดือนรู้สึก
3 เดือนแล้ว
ดีมากเลยจากอาการที่สบายตัวแล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมากเพราะ
สบายตัวเลย อืม
ครับมีอาการปวดบวมนะครับไม่สามารถจะเดินเหินได้ผมได้ทานดีเก๊าหนึ่งกล่องแรก
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาการก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
หมอบอกว่าเป็นโรคเกาต์ครับปวดบวมถ้าทานสมุนไพรดีเก๊าต์ดีขึ้นแน่นอนครับ
ก็จะปวดตามข้อนิ้วนะฮะก็ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นเกาได้ดีเกานี่ก็มาทำให้สบายใจขึ้น
ครับผมสุรินทร์ปั้นอินครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำงานอยู่ที่ท่ารถต่างจังหวัดครับครับมีอาการปวดบวมนะครับไม่สามารถจะเดินเหินได้
ค่ะ
ผมต้องใช้รถเข็นนะครับไปปฏิบัติหน้าที่ นะครับทุกวันนี้ ก็สะดวกดีขึ้นแล้วครับผมได้ทานดีเก๊าหนึ่งกล่องแรกผมรับทานเช้าเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันละ1 เม็ด
ค่ะ
นะครับอาการก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นผมสามารถเดินโดยไม่ต้องใช้รถเข็นแล้วครับเดินได้ปกติพร้อมทั้งลดอาการบวมทุกอย่างครับครับผมประทับใจครับและจะทานต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหายดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หยิบโทรศัพท์มาทำอะไรอยากจะปรึกษาใครก็เปิดดูว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหมื
อ มก็มาดูในโทรศัพท์
ก็ไป ค่ะดูเนี่ยก็เจอในที่ Facebook ก็บอกว่า ผลิตภัณฑ์ดีเก๊าเนี่ยค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ดีเก๊าว่ามันเป็นไงก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับตอนแรก
สั่ง กล่องสองกล่องลองกิน
อืม ลองดูก่อนสองกล่อง
ค่ะ ก็กินไปประมาณ15 วันก็รู้สึกดีแล้วก็เอ๊ะเราควรจะกินอาหารเสริมดีฝ่าที่จะใช้ยาซึ่งมันจะ
อืม
อันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกินไปครบ1 เดือนก็รู้สึกก็ยังไม่ครบดีค่ะรู้สึกดีก็ตัดสินใจสั่งมาอีก2 กล่องค่ะ
อืม
ขณะเนี้ย กินไปได้1 เดือนแล้วค่ะค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
แล้วก็สั่งใหม่แล้วก็กินครบ3 เดือนรู้สึก
3 เดือนแล้ว
ดีมากเลยจากอาการที่
สบายตัวเลย
สบายตัวแล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมากเพราะว่าเรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
อื ม ใช่อยากกินอะไรก็ได้กิน
ก็ อยากกินอะไรก็กินใช้ชีวิตง่าย
แล้วตอนนี้มันกลับมาเยี่ยมเราอีกบ้างไหมเกาเนี่ยไม่มาเลยใช่ไหมโอ้ดีมากๆเลยสุดยอดเลย
ไม่ค่ะไม่มาค่ะดีมากเลยเพราะว่า เราไม่ได้ขาดการกินนะคะกินอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
ทีนี้ ก็จะขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้าเช่นปวดหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาต์เนี่ยค่ะก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยาป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริงๆนะคะดีเก๊านี่ดีจริงๆค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายทองพันธ์วาแววครับ เมื่อก่อนผมรู้สึกปวดบวมที่เท้าก็ไปหาหมอปรากฏหมอบอกว่าเป็นโรคเกาต์ครับ
ค่ะ
หมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วให้ยามาทาน พอมาทานปุ๊บทานไปสักพักหนึ่งถ้าไปกินอาหารผิดเช่นที่มีกรดยูริกสูงก็จะทำให้ผมปวดขึ้นมาอีกครับผมเห็นในโทรศัพท์มามีโฆษณาสมุนไพรดีเก๊าครับผมก็เลยซื้อมาทานครับผมอาการปวดดีขึ้น
จ้ะ
ปวดก็น้อยลงก็จะไม่ครับ ก็เลยสั่งมาทานเรื่อยๆครับค่าไตดีขึ้นครับ
ค่ะ
จาก3ก็เหลือ2ตอนนี้ค่าไตของผมครับกรดยูริกคือจาก11กว่า 11.5 ก็ลดลงมาเหลือ8เหลือ9เนี่ยครับแล้วตอนปัจจุบันนี้คือเหลือ7
ค่ะ
7.2ครับประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
คือทุกอย่างมันดีหมดครับตอนนี้
ค่ะ
ก็ทำงานได้อะไรได้ครับไม่ปวดไม่อะไรครับไม่บวมข้อเท้านี่ก็ไม่บวมไม่ปวดแล้วครับ
ค่ะ อืม
ใครที่เป็นเกาต์นะครับเป็นเกาต์ปวดบวมถ้าทานสมุนไพรดีเก๊าท์ดีขึ้นแน่นอนครับ
ชื่อชลทิศครับ
ค่ะ
ก็จะปวดตาม ข้อนิ้วนะฮะนิ้วแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกเป็นเกาต์
ค่ะ หลังจากได้ทานดีเก๊าไปหนึ่งกล่องแรกนะคะอาการปวดหายไปเลยแล้วค่ากรดยูริกก็ดีขึ้นไหมคะลดลงไหมคะ
ก็ลดลงครับ
ค่ะ
ลดลงต้องกินทุกวันเพราะว่าขาดไม่ได้อะเพราะว่าเวลาเป็นนี้มันปวดมากเราก็ไม่อยากนั่นแล้วก็
ค่ะ
เพื่อพยายามหาอาหารอะไรมาเสริม
ค่ะ
ได้ดีเกานี่ก็มาทำให้สบายใจขึ้น
ค่ะ
ก็อาหารปวดนี่หายไปเลยครับครับ
อ๋อ
ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเกาต์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเกาต์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเกาต์เพื่อโรคเกาต์เพื่อคุณ